สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีรอบเย็นค่ะ วันนี้ก็ทางวันก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็จะมาพูดคุยนะคะ บอกว่าหลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งไปเล็มผมออกให้มันยาวก่อน ตอนนี้ไอ้ก็มีความสุขกับมันแล้วนะทุกคนจ้ะ แต่เพิ่นบอกว่าเวลา เอฟ ซี บอกก็ไม่ฟัง ไอ้ก็ฟังอยู่นะทุกคนนะ อืม แต่ก็ไอ้ก็บ่รู้ว่าไอ้บ่ฟังตรงไหนเนาะก็อาจจะ บ่เข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสะดุดตาเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะคะ รอทำวีซ่านะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะบอกว่าได้วันหรือยัง อืม ก็มีแบบเขาเนี่ยฮะ ว่าง่ายๆเนาะไอก็หาคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนี่นะ นี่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  หาแนวเฮ็ดคลิปออกข้างนอกก็จักสิพาพี่น้องไปใส่แบบนี้ เอาอยู่แต่ห้องนะคะ กินแล้วก็พูดคุยดีกว่าเนาะ บางครั้งออกข้างนอกก็มันเป็นการสิ้นเปลืองเคยบอกแล้วประหยัดได้ก็อยากประหยัดเนาะทุกคนเนาะ นะคะ ทุกคนไอก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจไอเนาะว่ามากรุงเทพคือบ่พาทงพาเที่ยวแน่อย่างแบบนี้นะ ก็ ก็คงจะ อาจอยากอยากพาไปอยู่แต่ แต่ว่ามันก็ อืมนั่นแหละมันจะเป็นข้ออ้างอีกเนาะก็หลายคนหลายความคิดเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็จะมาพูดตอบ เอ่อคอมเมนต์ของพี่การยากัลยานะคลิปตัวนี้เนาะคลิปตัวไอว้าวนะคลิปตัวนี้นะทุกคนนะ เพื่อนบอกว่าที่เขาพูดแบบนี้ยิ่งชัดเจนว่าก่อนหน้านี้คุณแสดงออกมาตลอดว่าอยู่กับเขาไม่ได้ต้องกลับไปไทย ทีอยู่ก็ไม่กี่เดือนก็กลับไปมันไม่ได้อยู่แบบสามีภรรยาทั่วไปจะกลับทีก็เอาธุรกิจมาอ้างเขาเลยรู้สึกแบบว่า ความที่คุณเป็นแบบนี้พ่อใหญ่เขาก็คงจะคิดว่าไปรอบนี้ก็อยู่ ไม่เท่าไหร่ก็คงจะกลับอีก เสียค่าตั๋วอีก เลยไม่อยากก็ไม่ค่อยอยากให้มานะคะ อันนี้ก็ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อลงมาเรื่อยๆบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อาจจะใช่นะคะอันนี้ไอก็คือไออยากตอบว่า ไออยากอธิบายว่าไอก็ไม่ใช่พ่อใหญ่เนาะ ไอก็เลยไม่รู้ว่าแกคิดยังไงนะคะแต่ด้วยเหตุผลของแกแกก็มีเหตุผลที่แบบว่าเออ เห็นไอมีความสุขอยู่ประเทศไทยก็ยังให้อยู่ประเทศไทยนะคะ แต่อาจจะเป็นเหตุผลนึงว่าถ้าสมมติว่าให้ไอมาไอก็อยากเมื่ออ้างโน่นอ้างนี่อีกอันนี้ไอก็ไม่รู้เพราะว่าไอบ่แม่นพ่อใหญ่เนาะไอก็ตอบแทนเราไม่ได้เนาะ นั่นแหละค่ะแต่ไอก็ขอบคุณนะคะที่เราก็มาเอ่อ ออกความคิดเห็นเนาะนั่นแหละไอก็เลยบอกว่าไอก็เลยคิดว่าเออถ้าไออยากตอบแทนก็คงจะตอบแทนไม่ได้เพราะว่า ด้วยความที่อายรู้สึกว่า ซึ่งมันไม่ใช่ตรงตรงนั้น แต่อายรู้สึกว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นจะเกรงใจอายแล้วก็เราก็ฮู้ว่าอายน่ะมีเวียกมีการมีงานอยู่ในนี่นะทุกคนในความรู้สึกของอายนะและเพิ่นก็ได้บอกว่า คู่มือนี่เพิ่นแข็งแรงขึ้นมากแล้วกับการที่แบบว่าแยกกันอยู่ คือมาก็ได้บ่มาก็บ่เป็นหยังมันไม่ได้เหมือนช่วงแรกๆที่เราแยกกัน ตอนนั้นเพิ่นยอมรับว่าจิตใจของเพิ่นเปราะบางก็เหมือนกันทุกคน กรณีไม่ว่าจะเป็นเลิกกันแยกกันอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้จิตใจของเรามันไม่เข้มแข็งก็เหมือนกันกับอายนะอายก็เหมือนกันนะคะตอนแรกๆอายก็คือพี่น้องเห็นแหละ ทั้งร้องไห้ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มา ประดาโตเจ้าของเออนั่นแหละแล้วทีนี้เหมือนความคิดของอายถ้าสมมติว่า กลับมาอีกแบบนี้นะ มันจะทำให้ถ้าเราแยกกันอีกหรือเราไปกันไม่ได้มันจะทำให้รู้สึกว่า มัน จะเป็นการเริ่มต้น ศูนย์ใหม่ เริ่มต้นศูนย์ใหม่แล้วมันจะทำให้แบบว่าเหมือนแบบว่าเรารู้สึกเหมือนเดิมๆอย่างแบบนี้นะอันนี้คือความคิดของอายนะทุกคนอันนี้คือความคิดของอายว่ามันรู้สึกว่าเออมันจะเริ่มต้นศูนย์ใหม่ไหมอย่างแบบนี้เพราะอยากได้คิดว่าเออถ้าสมมติว่า ฉันทำวีซ่าให้เธอถ้าเธออยากมาเธอก็มาแต่ฉันก็อยากบอกว่าฉันก็แข็งแรง ดีณตอนนี้ฉันไม่ได้อะไรฉันแข็งแรงฉันผ่านในจุดที่ฉันโหดร้ายที่สุดได้แล้วก็ว่าง่ายๆคือเหมือนแบบว่า ฉันผ่านจุดที่ฉันตายและฟื้นมาแล้วก็คือตอน ที่เราหายไปนะคะ ฉะนั้น การที่แบบว่ามีอายหรือบ่มีอายมันไม่ได้สำคัญในตัวของเราเราว่าจังนี่นะคะแต่ว่าที่อยากให้กลับไปเพราะว่าหนึ่งคือมันเคยอยู่นำกันมันผูกพันนะคะถึง อายุนำเราจริงๆนะสิ่งที่ไอช่วยเหลือได้ก็คืออาจจะโทรหาน้องอาจจะโทรหาคุณหมอแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าขับรถพาไปหาหมอหาหมออย่างได้แบบนี้นะทุกคนนั่นแหละค่ะไอก็เลยตอบในฐานะของไอว่าไอไม่รู้ว่าในสมองของเราน่ะเราคิดจังไหนนะคะเราเสียดายตั๋วหรือเปล่าไปแล้วอยู่บ่จักเดือนพัดค่าตั๋วพัดถ้าสมมติว่าจองแบบ กระชั้นชิดอย่างเงี้ยสี่ห้าหมื่นบ่ไปใส่เอ่อชั้นธรรมดานะทุกคนนะแต่ว่าแต่ละสายการบินมันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะคะสามสี่หมื่นมันอย่าไปเปรียบเทียบกันเวลาไอ้เบาราคาสายการบินบอกฉันบินเท่านั้นเท่านี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ขนาดว่าเราบินนกแอร์หรือแอร์เอเชียอย่างเงี้ยวันเดียวกันเรายังได้ราคาไม่เท่ากันมันอยู่ที่ว่าเราจองตอนไหนเวลาไหนแบบนี้นะไอ้ไม่ชอบให้คนแบบว่ามาทะเลาะกันนะคะทุกคนไอ้ให้พี่น้องนะแพงกันบางครั้งความคิดเห็นที่แตกต่างกันถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดพี่น้องบ่ผิดไอ้บ่ผิด พี่น้องมีสิทธิ์ที่สิมาคอมเมนต์ได้ไอ้มีสิทธิ์ที่จะออกมาอธิบายได้เพราะว่าอะไรมันก็เป็นช่องของไอพี่น้องก็มีสิทธิ์ในการที่จะ เอ่อคอมเมนต์ได้ว่าเหตุผลแบบนี้นี่นี่นี่เออเราไม่อยากให้ไปว่าเราเสียดายค่าตั๋วอยู่บ่ได้พอเราอยากให้ไป ก็บอกว่ามีธุรกิจมีธุระนั่นนี่เมนได้ไอก็ตอบในส่วนของไอเนาะว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าอยากรู้นะคะพ่อใหญ่ช่องของพ่อใหญ่เราก็เคยมาคอมเมนต์ไอพี่น้องก็ไปถามแล้วบอกว่าเหตุผลที่บ่อยากให้ไปเพราะอะไรนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งครั้งนี้นะคะ เราก็ได้คุยกันแล้วว่า ถ้าสมมติว่าเธอมาครั้งนี้ เธออยู่ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอ แต่เพียงแค่ฉันอยากทำวีซ่าให้เธอเพื่อที่เธอจะได้ใบ ก็อย่างบัตรอย่างที่ green card บอกพี่น้องไอ้ยานไอ้บอกผิดอันนี้ไอ้ขอขอโทษเด้ออันนี้ไอ้ไอ้บ่รู้จริง ๆ ที่มันสามารถอยู่ได้ สิบ ปี ไปออกได้ สิบ ปี โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า เพราะเราบอกว่าเราเฒ่าไปบ่ฮู้ว่าเราน่ะจะขอวีซ่าหรืออีหยังได้หรือบ่เพราะว่าหนึ่งคือ คือเมื่อกี้นี้เราก็โทรมาแล้วว่าเออฉันเหนื่อยกับเว็บไซต์อันนี้มากเลย งี่เง่าจังนั้นจังนี้เพิ่นก็ออกปากแล้วว่าเพิ่นเมื่อยนะคะทุกคนเพิ่นเหนื่อยนะเอออยากให้ไปนะอยากให้ไป แต่ว่าจ้างเอเจนซี่ก็บ่แม่นนิสัยของผู้พ่อใหญ่มันก็เป็นการที่แบบว่าเราจะพยายามก่อน ถ้าสมมติมันทำไม่ได้จริง ๆ เราถึงจะจ้างเอเจนซี่นะคะทุกคนเออนั่นแหละไอ้ก็มาตอบในมุมมองของตัวเองเนาะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะนะคะนั่นนะคะ มันไม่มีมันไม่มีสามีภรรยาคู่ไหนหรอกที่อยากแยกกันอยู่เชื่อไอเนี่ยอืมมันไม่มีใครที่อยากแยกกันอยู่ แต่ถ้าบางครั้งคือพ่อใหญ่นี่ตอนนี้ไอรู้สึกว่าเราเน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นมาไอได้เว้ากับเราเลยแหละมื้อนี้โดยซ้ำไปว่า เพราะว่าเหมือนแบบเราก็บอกว่าฉันไม่อยากจะผลักเธอไม่อยากจะพุชเธอนะ เธออยากมาก็มา เธอไม่อยากมาฉันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะอาจจะบอกว่า นั่นแหละมันก็ที่ผ่านมาที่พี่น้องเห็นนั่นแหละพอพ่อไอ้ว่าไปก็สิว่าไอ้แก้โตถามว่าตัวเองผิดไหมผิดที่แบบว่าขออยู่เมืองไทยแรกๆนะขออยู่เมืองไทยหกเดือน อยู่ประเทศลาวหกเดือน ขอไปทำศัลยกรรม ขอหลายสิ่งหลายอย่างรู้รู้ว่าตัวเองผิด รู้ไหมว่าเขาไม่ชอบ รู้แต่รู้แต่ว่าเขาเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็นไอก็เลยทำไปนะคะไอก็ทำนะเพราะว่าไอก็เป็นคนหนึ่งที่ก็อย่างตามใจเจ้าของแบบนี้นะเออมันอาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะคะแม้แต่พ่อใหญ่เองมันก็ไม่ถูกใจมันก็เลยเป็นการที่แบบว่าจากที่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะถ้าสมมติว่าไอเฮ็ดวีซ่าจนฮอดตอนนี้แล้วมื้อหนึ่งนะคะเราบอกให้ไอบ่ไป พี่น้องก็สิคิดว่าไอเฮ็ดคอนเทนต์เออขึ้นไปเฮ็ดพาสปอร์ตขึ้นไปเฮ็ดวีซ่าเออโดยที่บ่ได้คิดว่าพ่อใหญ่อายุส่ำนี้แล้ว อารมณ์เราจั่งใดแปรผันไปจั่งใดมื้อนี้อยากให้ไปมื้ออื่นบ่อยากให้ไป แต่ความเป็นจริงเคยบอกแล้วเราก็บ่ได้อยากให้ไป เพราะเราสบายดีแล้วนะคะเราก็มีหมู่มีพวกมีอีกอย่างหนึ่งลูกเราจะมาหาวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะจะมาหามาอยู่เรากับเราจนฮอดสิ้นเดือนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่กับหลานเรานะมีน้องเรานะทุกคน มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า อาจจะไปหรือไม่ไป ความสำคัญมันก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้จิตใจของฉันเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วแต่ถ้าสมมติว่า ไอไปอีกเคยบอกแต่แรกไอไปอีกแบบนี้แล้วก็แยกกันอีกเฮาไปกันบ่ได้เฮาแยกอีกแบบนี้มันก็เป็นการที่แบบว่าพ่อใหญ่น่ะ เหมือนเริ่มต้นใหม่ทั้งศูนย์ทั้งทั้งทั้งสองคนเริ่มต้นใหม่ในที่นี้คือเริ่มต้นใหม่ทางจิตใจทั้งสองคนสู้แบบว่าเออเฮาโทรคุยกันดีกว่าเฮาปรึกษากันดีกว่าเฮาเว้าสารทุกข์สุขดิบดีกว่าแบบนี้มันสิดีกว่าไหมดีกว่าแบบว่าไปเจอหรือว่าอย่างนี้แต่การที่ไอ ไปรอบนี้ไออยากไปแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเธอไปแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดบัตรตัวนั้นเลยจากนั้นจากนี้นะคะไอก็เลยมาบอกกับทุกคนเนาะ เรื่องแบบว่าเสียดายตั๋วเครื่องบินไอคิดว่าพ่อใหญ่ไม่เคยเสียดายนะทุกคนอืมไอบอกเลยนะคะอันนี้คือความคิดของไอแต่เราอาจจะมีเหตุผลของเราเนาะแต่ถ้าสมมติว่าอยากรู้กว่านั้น ไอก็ต้อง ให้พี่น้องไปถามพ่อใหญ่เอาเองเพราะว่า ไอก็ตอบแทนเราได้บ่หมดไอตอบเท่าที่ไอตอบได้เนาะจักสิเว้าแนวใดล่ะบางเทื่อก็ได้เนาะเพราะว่าคนคนหนึ่งอ่ะ เฮาจักสิ เขาคิดจังใดบางเทื่อความคิดของเฮานี่เฮาคิดอย่างหนึ่งเฮาเฮ็ดอย่างหนึ่งบางเทื่อตัวเจ้าของนี่เฮ็ดเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของเลยนะคะทุกคนเออนั่นแหละไอก็จัก สิเข้าใจเนาะทุกคนเนาะเออนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้เด้อ บอกพ่อใหญ่สิคะว่าฉันเป็นภรรยาเธอฉันก็อยากจะอยู่กับ พ่อใหญ่ตลอดชีวิตนั่นแหละสามีภรรยาก็ต้องอยู่ด้วยกันสิถ้าเธอเป็นอะไรฉันอยู่ใกล้ๆจะได้ช่วยเหลือเธอในภรรยในฐานะภรรยานี่เป็นคอมเมนต์ที่ดีไอขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้อยากอยู่นำลาวนี่แหละ แต่พ่อใหญ่นะคะทุกคนที่ผ่านมาพ่อใหญ่เคยมีแฟนแล้วนะหนึ่งคนแล้วก็มีลูกหนึ่งคนนะเราเลิกกับเมียเรานะในหนึ่งวันแล้วเราบ่ได้ง้อเลย จบจุดปุ๊ดนะคะทุกคนพ่อใหญ่เป็นคนที่ตับเดียวนะคะ แล้วทีนี้ ไอก็เป็นคนตับเดียวคือกันนะคะเป็นคนคือกันอยากง้อกันบ่อยากง้อง้อในสิ่งที่ง้อได้สำคัญแต่บ่ได้อยากง้อไปมากกว่านี้นะอืม แล้วก็ ผู้ชายที่เขาแบบ เหมือนแบบว่าผู้ชายที่เขาสูงอายุแล้วเขาต้องการความดูแลซึ่งมันแตกต่างกับพ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ถามว่าแกต้องการคนดูแลไหมก็ต้องการแต่ว่าแกต้องการที่จะอยากทำงานเยอะๆๆทำงานที่นี้ไม่ใช่ทำงานแบบเอาเงินเอาทองนะหาซื้อเรือเฮ็ดซื้อรถบ้านเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นแบบนี้นะทุกคนนั่นแหละค่ะไอก็เลยมาตอบตรงนี้เนาะมันคงจะไม่ใช่ประเด็นที่แบบว่าแกเสียดายเอ่อตั๋วเครื่องบินนะทุกคนนะเออนั่นแหละค่ะมันอาจจะมีเหตุผล อาจจะลึกกว่านั้นก็ได้เนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่จะได้ขอบคุณที่มาเว้ามาฟังอายจนแบบว่าคู่มือนี่ก็ยอดวิวก็ เพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไอจะพูดอะไรให้ฟังเนาะเดี๋ยวเจอกับไอคลิปต่อไปนะตอนนี้ก็คลิปยาวแล้วนะขอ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 บคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเดี๋ยวจะได้ขอบคุณค่ะ